ก็สวัสดีครับผมก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่องพลายพร้อมทรัพย์นะครับผมก็ มีคะแนนนะผมจากคุณพี่รุ่งทิวานะครับผมก็มาตอนกลางวันนะครับที่ร่วม อ่า แสดงความยินดีนะครับขึ้นโรงช้างใหม่นะครับผม ก็มีทางช่องน้ำเพชรแสนสนนะครับอ่าพวกควันเขาไปร่วมนะครับผมไปร่วม
ความไม่
นะครับ แต่ว่าก็คือ ช้างมันเต็มบริเวณนะครับ ก็เลยเอาเอาช้างไปไปเพิ่มไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันเยอะเยอะมากแล้วนะครับผม นะครับคุณพี่รุ่งทิวาท่านก็ นะครับมีความประสงค์นะครับผมคือแสดงจิตจำนงนะครับก็คืออยาก อยากจะมอบคะแนนนะครับ ให้กับพ่อควานแม่ควานไว้ซื้อหญ้าซื้อผลไม้นะครับ ให้น้องช้างได้ทานนะครับ ผม ให้
อ่า
ทาง น้องน้ำเพชรแสนซนนะครับ ผม ครับดู <laughs> กำลังน่ารักนะครับกำลังดื้อเลยนะครับ ผม นะครับ ก็อันนี้เป็นซองนะผมคะแนนนะครับผม เป็นตั้งแต่ไอ้คะแนนตั้งแต่ตอนขึ้นโรงช้างนะครับ ผมโรงช้างนะครับ
ค่ะ
ถึงไม่ได้เอาช้างไปร่วมแต่ว่าพอขวัญไม่ควันเนาะก็ก็ไปนะผม
ไปช่วย
คุณพี่รุ่งทิวาก็แสดงเจตจำนงคืออย่างน้อยแม่ควันพ่อควันก็จะได้คะแนนในตรงนี้นะครับผมไปซื้อหญ้าซื้อผลไม้ให้น้องช้างได้ทานนะครับผม นะครับเดี๋ยวจะให้แม่ควันมอบนะครับ ผมมอบคะแนนนะครับผม
เก็บเก็บ
นะครับ
บดสูงเก็บ
หวาน
เก็บไปเลย
เอาจุดแปะเลยเอามา
เก็บมา เอาไม่แอนเนาะ
<laughs> นี่นี่อยากมีส่วนร่วมไหมนี่อยากมีส่วนร่วมกับเขาเนี่ย
เก็บแล้วลูก
เก็บไม่ได้ครับเก็บหวานเก็บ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 จูดมาเก็บมา
ให้คุณแม่แล้วกันนะครับผม
จูดมา จูดมา
จุนจุนจุนให้พ่อ
จูดมา
คร
ควานั
บ
ค่ะ
ไป ขอขอบคุณนะครับขอให้คุณแม่
ผม
ลุงที่วา
ลุงทิวานะครับปราศจากทุกภัยไข้เจ็บนะครับมีโชคมีชัยอายุมั่นขวัญยืนนะครับมีโชคมีลาภนะครับคุณ ของสัตว์ใหญ่ศัตรูพระครูประกรรมก็ปกปักรักษาคุณแม่ด้วยนะครับขอบคุณครับเพชรขอบคุณค่ะ
ครับผมสาธุสาธุนะครับผมก็
ค่ะ
<laughs> มีน้องช้างอยู่ทั้งหมดสี่เชือกนะครับผมนะครับ ก็จะได้คะแนนตรงนี้ก็น่าจะได้ไปจุนเจือเนาะในการซื้อผลไม้ซื้อหญ้านะครับผมน้องช้างได้ทานนะครับผมก็ บุญของน้องช้างนะครับ วันนี้คุณพี่รุ่งทิวาก็มาเมตตานะครับผม นะครับ
วายกันเหรอ
เพชร
ก็ขอบคุณมากนะครับ
ไอ้เดือน
ผมเดี๋ยวที่เหลือก็จะเป็นของที่เหลืออีกหนึ่งสองก็คือพังฟ้าใสนะครับผม พังฟ้าใสนะครับ ผมเดี๋ยวเราจะไปมอบให้พังฟ้าเอ่อ พังฟ้าใสต่อนะครับ ผมก็ครับขอบพระคุณคุณพี่รุ่งทิวานะครับผมที่เมตตานะครับอ่า อ่าน้องน้ำเพชรแสนซนนะครับ ผมนะครับ กับพี่ๆนะครับผมทั้งสี่เชือกนะครับผมนะครับ
ขอบคุณครับสูงห้าหนูฮะสูงสูงสูงเยอะฮะกอดกอดไว้
นะครับ นะครับ <laughs> ผมมอบคะแนนแล้วนะครับ ผมก็จะถ่ายน้องน้ำเพชรให้ดูนะครับ
กอดแล้ว
ผมน้ำเพชรแสนซนนะครับผม
วัยเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนนะครับ
นี่ก็เป็นเด็กโขงอีกหนึ่งเชือก
<laughs> เป็นเป็นพังนะครับ ผมเพชรเมียนะครับ ผม
จะเปลี่ยนเรื่อง
โอ้ดูครับกำลังแสบนะครับผม <laughs> กำลังแสบนะครับ ดู มีปีนป่ายด้วยนะครับ ผม ดื้อเลยนะครับผมกำลังน่ารักนะครับ ผม ขี้เล่นนะครับ อยู่กับคุณแม่คุณแม่ชื่ออะไรครับคุณแม่
แม่น้ำหวานครับ
คุณแม่น้ำหวานนะครับผม นะครับสี่เชือกนะครับผมทั้งหมดนะครับผม ผมยาวด้วย <laughs> ดูส่วนอันนี้จะเป็นเหมือนเนื้องอกหรือปานนะครับผมน่าจะเป็นเนื้องอกกันเนาะ
ครับตั้งแต่กำเนิด
เนื้องอกตั้งแต่กำเนิดนะครับผมน้องน้ำเพชรนะครับ ก็จะมี เนื้องอกนะครับผม ตรงหัวนะครับผม แต่น้องแข็งแรงมากนะครับดูนี่แบบ คือเจ็ดเดือนแต่ว่าตัวโตมากนะครับผม <laughs> ดูนะครับเขาก็เล่นตามภาษาเขานะครับผม ดูคุณแม่โอ้โยกใหญ่เลยคุณแม่ ครับ ครับ
อะไรว่าบุญรุดแม่ไอ้งาม
น้องกำลังน่ารักนะครับหากมีโอกาสก็เข้ามาให้กำลังใจน้องด้วยนะครับผม
อะไรอะไร ยาที่ละ ไอ้แบบคือน้ำมันเน่า
นะครับน้องน้ำเพชรแสนซนนะครับผม
มันเน่าอะไรกูนั่นแน่ไม่ไอ้แบบเหยื่อเด้ถ้าเน่าตรงนี้
นะครับเดี๋ยวจะไปหา แม่พังฟ้าใสต่อนะครับ
เหยื่อ พวกเหยื่อ
แต่ก็คือจะให้แม่ควันเนาะเขามารับคะแนนเองนะครับผมเพราะว่า แม่ฟ้าใสมาคงจะไม่สะดวกนะครับผม นะครับ ครับผมท่านที่สองก็จะเป็นทางพังฟ้าใสนะครับผมนะครับพ่อควันเขียวนะครับผมวันนี้ส่งตัวแทนนะครับแม่ควันมารับนะครับผม
ค่ะ
นะครับเนี่ยครับ ก็เป็นคะแนนจากคุณพี่รุ่งทิวานะครับผมนะครับผม
ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ
ครับผมวันนี้แม่ควันมารับแล้วนะครับแม่ควันฟ้าของพังฟ้าใสนะครับผม
ค่ะ
นะครับ ก็กราบขอบพระคุณคุณพี่รุ่งทิวานะครับเมตตานะผมน้องช้างทั้งหมดวันนี้ ยี่สิบสี่เชือกยี่สิบสี่เชือกนะครับผมนะครับ นะครับก็จะมีที่เก็บตกจะมีพังฟ้าใสกับ
ค่ะ
น้องน้ำเพชรแสนซนนะครับผมนะครับสองเชือกนะครับผม
ที่ไม่ได้มาร่วมนะคะ แต่พ่อควานเขามาร่วมนะคะ
นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นความประสงค์ของคุณพี่รุ่งทิวาที่ว่าเอออย่างน้อยแม่ควาน รับคะแนนไปตรงนี้ก็เออก็คงจะมีหญ้ามีอะไรให้น้องช้างของเราได้ทานนะครับผม
ค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณพี่รุ่งทิวานะครับผมวันนี้ก็จัดแจงให้เรียบร้อยนะครับผมช้างวันนี้เท่ากับว่ายี่สิบสี่เชือกนะครับผมที่มาร่วมนะครับผมในงาน อ่าขึ้นโรงช้างใหม่นะครับของน้องเพชรพี่พลอยนะครับผมขอบคุณท่านมากนะครับผมก็หวังว่าสิ่งดีๆนะผมที่ท่านได้เมตตาน้องช้างนะครับจะย้อนกลับไปหาทุกท่านนะครับผมแล้วก็ย้อนกลับไปหาคุณพี่รุ่งทิวานะครับผมที่ได้เมตตาน้องช้างในวันนี้นะผมกราบขอบพระคุณมากๆนะครับผมนะครับสาธุนะครับผมครับผม
ค่ะ
โอเคครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมต้องขออนุญาตนะครับผม จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะผมก็ขออำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะผมที่ทุกท่านเคารพนับถือนะจงดลบันดาลประทานพรนะผมให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขนะผมร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปนะครับผม ครับขออนุญาตตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ